ไปแล้ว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 
อุ้ย อ๋อ
โอ้ยทับทิมมาแล้วครับคุณผู้ชม ทับทวมครับ
ทับทวมทับทีม
ทับทิม
โอเคครับไซส์ประมาณนี้ครับผม
ครับน้าเต่างัดทับทิมกันมาหนึ่งแล้วครับ
ไซส์ประมาณนี้ครับ
ผมยังประกอบอุปกรณ์ไม่เสร็จเลยนะครับ
แน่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 
นี่เข้าปากด้วยนะฮะเข้าปากครับ
หนึ่งตัวหนึ่งตัวเข้าปาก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 อันนี้ไม่ฟาวนะอันนี้ไม่ฟาวนะ
โอเค ไม่ฟาวไม่ฟาวถ้าฟาวผมต้องเอาใส่กระชังผม
บ่อกุ้งเทียนทะเลครับ
บอกเลยนะ
บ่อน้องกุ้งเทียนทะเล
นี่
เอาบ่อน้องกุ้งเทียนทะเล
โอเค โชว์กล้องหน่อย
อันนี้เปิดอะไรพี่
เปิดแล้ว
อ่ะมาเนี่ย
เปิดแล้ว
เหรอ
เปิดจริง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มา on tour กับน้าเต่าอีกแล้วนะครับ ที่บ่อ
บ่อน้องกุ้งเทียนทะเลครับผม
นี่ค่าคันเท่าไหร่ครับน้าเต่า
ค่าการ100 บาทเท่านั้นครับ
นี่
แต่
แต่
ก็ ถ้าคนที่มารถยนต์นะรถยนต์ขนของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ทางนี้เขามี การใช้ซาเล้งรับส่งนะครับ
เขามีซาเล้งบริการนะฮะ
ครับผมก็
ค่าเข้า20 ค่าออก20นะฮะ
20
ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
ครับผมได้อยู่พี่ก็มันก็คุ้มค่ากับที่เราไม่ต้องแบก
ใช่ครับใช่ครับ
สัมภาระมาเยอะ ครับผม
ก็มา on tour กันนะครับค่าคัน100 เดียวครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะ ได้ลุ้นปลาอะไรบ้างนะฮะในนี้ก็จะมีปลานิลปลาทับทิมปลากระพง
ปลากระพง
ปลาสวาย ยี่สกนะฮะ แล้วก็มีหมอกคางดำด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างนะฮะ ลุ้นรายการนะครับ ก็น้าเต่าได้ปลาทับทิมไปแล้วนะ1ตัวได้สวยเลย ของผมก็ได้ทับทิมตัวเล็กตัวหนึ่งแต่ว่า หล่นลงน้ำไปแล้ว <laughs> พอโดยที่ผมกำลังไปตั้งกล้องนะครับแล้วน้าเต่าเอาเท้าเขี่ยปลาผมลงน้ำ นะครับ นะเพื่อนน้าเต่า
ชั่วมากแล้ว
เขี่ยไงน้าเต่าเขี่ยผ้าตรงนี้แล้วปลาผมก็โดด
ชั่วมากเลยนะ
<laughs> หยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก <laughs> เดี๋ยวน้าเต่างอน
จริงๆไม่ใช่ผมอิจฉา
อันนี้ ร้อนมากครับวันนี้ ขออนุญาตใส่โม่งดีกว่าเนาะ
โมง
โดนครับ
อุ้ยโดนแล้ว
นี่
เป็นไงแล้ว
มาแล้วครับโอ้โหทับทิมครับคุณผู้ชม ไซส์ดีครับผมตัวนี้ <laughs> ผมได้ปลาทับทิมแล้วครับ มีการบูลลี่กันนิดหนึ่งครับการขิงใส่กันนิดหนึ่ง กระชังได้ลงน้ำแล้วครับ
โอ้โห ทับทิมเห็นตัวเลย ทับทิมเห็นตัวเลย
ตัวดำปี่เลย ก็วันนี้ใช้ตกเป็นคันอุดะนะครับ30นะฮะ
วัยรุ่น ทั้งคู่เลยนะครับ
ทั้งของผมทั้งของน้าเต่าเลยนะครับ ก็เอาอุดะ30มาใช้บ้างนะครับ ตอนแรกเห็นขึ้นตรงนี้เยอะมากเลยแต่ให้ตก ได้ตัวครับได้ตัวครับ
สู้เขาไม่ได้หรอก
นี่ มีขิง สวนโอ้โห
ยิ่งกว่าผม
ผมได้ใหญ่ที่สุดครับวันนี้ โอ้ยสุดยอดเลยเลยว่า
อุ้ยหลุด้
อุ้ยหลุดอุ ย
อุ้ยหลุด
ดูดิเม็ดขึ้นเลยอ่ะ ตัวใหญ่นะเนี่ย
ขึ้นเลย
มาแล้วครับก็ได้มาตามความฝันแล้วนะ น้าเต่าเขามีความฝันว่าอยากจะมาที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
สักครั้งหนึ่งนะฮะบ่อน้องกุ้งเทียนทะเล ก็ ฝันเป็นจริงแล้วเนาะ
ครับผม ส่วนที่เหลือก็
สานต่อเอง
จะประสบ จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอันนี้
ไปลุ้นกัน
ครับผม
งานศพเพื่อนหรือว่างานศพแม่เพื่อน
นี่มาแล้ว นี่หนึ่งตัว
จับทิมมาอีกหนึ่งนะครับ
ทับทิมครับทับทิมทับทิมกรอบ ไหลไป หลายแล้วโดนท่านผู้ชมอันนี้ด่างครับอันนี้มันด่างหรือนินวะเนี่ย
โดน ว้าไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดี ทับทิม ทับทิมทับทิมทับทิม
ทับทิมเหรอ
ทับทิมผสมนิน
ทับทิม สับซ่อนนั้นเราเนี่ย
แหมออกลายเหมือนคนตกเลย
อ้าว สะเทือนซะอย่างนั้น
พี่เกือบล่วงน้ำเลย ฮัลโหลฮัลโหล มาครับมาครับ มาแล้วครับ พี่ตักอยู่ไหนครับผมยืมหน่อยครับ
จะลีลาไง
โอ้โหได้แต้มครับคุณผู้ชม
จริงๆมันอยู่ตรงหน้าผมแล้วแหละมันไปครับพี่ผมจำตัวได้
นี่ครับ ใช่ไหม
ขอให้ได้ขิง
ขิง ขิงอีกแล้ว
ขิงครับ
เฮ้ย
ขิงก็รากาก็เอง
ตัวนี้กินเม็ดว่ะ โดน
อุดาสับร้อย อุดาสับร้อย
โดนปะ
โดนครับหมอคางดำนี่ของแท้ครับพี่น้อง
ใช่แล้ว
นี่แหละครับหมอคางดำใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยครับผมก็เพิ่งเคยเห็นกันเนี่ย ว้าว
คุณแกล้งผมเหรอ คุณแกล้งผมเหรอ
นี่ครับหมอคางดำ
คุณแกล้งผมเหรอ ไม่คันคุณนะแกล้ง
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ ลืมโต โทษทีครับไม่เคยเห็นหมอคางดำไงตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ประมาณนิดนึง แต่ตัวมันอ้วนกว่า
อ้วนแล้วเนื้อแน่นกว่าใช่เนื้อแน่นกว่าน่ากินกว่าปลานิลเยอะ
อ้วนกว่าปลานิลเลยนะ คุณแกล้งผมเหรอ คุณแกล้งผม
ก็คันฟ้าขวางผมเลยผมก็เลย
เอาเดี๋ยวเอา โทษครับ
เอาไปโยนตรงนู้นเลย
ขิงกันเองครับผม
หากันไป
สนุกสนานเนี่ยนี่แหละตกอย่างเงี้ยมันถึงจะสนุกสีสัน
ได้ สำเร็จ
ใช่
ตัวเล็กไปหน่อย
ไอ้ใช่ที่ฮุบเมื่อกี้ไหม ไอ้ที่ฮุบ อ๋อ เอาแล้วท่านผู้ชม
ตัวเล็กเอาไว้ก่อน
นวัดมีของมาฝากครับ
นี่ครับผม ได้กระพงมาแล้วครับ
นั่นแน่
ตกนินไม่กินนะครับก็เลยเดินตี ปลากระพงเล่นครับ
ปลาไซนิน น่าจะประมาณเกือบโบ้มั้ง
ใหญ่ เหรอ
เกี่ยวข้างรุดถึง
โอ้โห
จะได้ยังไง
ข้างในก็มีน้ำตกสปิวอยู่ไอตีสายยาวอยู่
นะ ไปแล้ว มีเบรก เริ่มรำคาญแล้ว ก็เป็นนี้นะ
ต่อไปผมจะมาคนเดียวแล้วครับ
เฮ้ยพี่ ยังไม่ค่อยหิวแล้ว ผมร้อนนี่เถอะ อุ้ย
โดนครับโดนครับ
อุ้ย โอ้โหหลุดไอ้นี่ใหญ่แน่
หลุด
ไอ้นี่ใหญ่แน่
โอ้ใหญ่ใหญ่ตรงนี้ใหญ่
ไอ้นี่ใหญ่ไอ้นี่ใหญ่โอ้โหหลุด
ไม่ต่ำกว่า7 โลอะ
ผมว่ามากกว่านั้น
จะเปลี่ยน
แต่ถ้าเกิดกุ้งเฉยๆมันไม่กินนะ มันต้องมีเหยื่อนำก่อน
อืม
แปลก
อืม
ใหญ่กระพงเมา
อืม
นี่โอ้เนี่ยไซนี้แหละ
อุ้ย ตัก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 
ไซนี้แหละ ยังไม่ถึงกระโบ โอ้ยเป็นไง มีดีขึ้น
โอ้โหเกาะตูดมาครับคุณผู้ชม
ดีขึ้น
โอเคไหม
นี่ครับ
อื้อหือ
นี่ครับคุณผู้ชม
ดีขึ้น
คุณผู้ชมมาดูผลงานของน้าเต่าครับ นี่ครับผม
ไม่ ไม่แห้วไม่แห้ว
ไม่แห้วครับแต่ก็เกือบได้หาบ
เกือบได้หาบก็
<laughs>
อย่างว่าครับเรามาเก็บตกครับ
ครับ
เรามาเก็บตกในส่วนที่เหลือ
เก็บตกแล้วก็เขาเอาปลากันออกไปพอสมควรแล้วเนาะ
ก็ พอสมควรแล้วนะก็
เราก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เข้ามากันวันนี้
เดี๋ยวลองดูไว้โอกาสหน้าครับถ้าเขาลงปลาใหม่อะไรใหม่ก็อาจจะมีโอกาสมาเยือนอีก แต่คราวนี้ก็คือว่าวันนี้โอเคครับสำหรับผมไม่แห้ว
ถือว่าโอเคนะสำหรับน้าเต่านั่งหลิวทั้งวันเลยวันนี้
โอ้โหร้อน
ผมก็เดินไปตีปลากระพงนะครับตีเหยื่อปลอมมั่งอะไรบ้างก็ได้มาตัวเดียว
ครับผม
แล้วก็กลับมานั่งตกหลิวบ้างปะปลายนะครับ
ครับ
ก็ดูผลงานของผมก่อน
ให้ผมช่วย
มันจะต้องช่วยอยู่แล้วมันยกไม่ไหวหรอก ของผมอะ ของน้าเต่ายังได้ขนาดนั้นแล้วของผมจะขนาดไหนโธ่ใช่ไหม
นี่
นี่พูดแล้วจะหาว่าโกหก ผมไม่ได้โม้นะ นี่นะครับ
นี่
นี่นะครับนี่ของผม นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับของผมครับนี่ครับ นี่นะ ก็ได้กระพงหนึ่งแต้มเนาะ กระพงหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่
<laughs>
นี่อยู่นี่ปลากระพงครับ
ผมอยู่นี่ ครับ
ตัวไม่ใหญ่ครับประมาณสัก 2-3 ขีด4 ขีดประมาณนี้
ครับผม
ครับก็
ได้เปล่า
ได้
ปลาทับทิมเลย
แต่น้านี่เขาได้เยอะอยู่
โอ้ ได้ครับ เก็บตกได้พี่
ได้กันเยอะไหม
ได้7-8 ตัว
อ๋อ7 เป็นตัวครับผมเดินทางปลอดภัยครับ ครับก็นาๆที่มาตีปลากระพงนะครับก็ได้กันไป 3-4 คนนะมากัน3 คนบ้าง4 คนบ้าง2 คนบ้างนะครับก็ได้กันไปคนละ 6-7 ตัวนะ รวมๆแล้วนะไม่ใช่ว่าคนเดียวได้ 6-7 ตัวนะ ก็อยู่ที่ดวงใครนะครับว่าจะทำบาปขึ้นหรือเปล่า <laughs> ผมไปเดินตีรอบบ่อเลยนะ ได้มาตัวเดียวนะครับ ก็สู้น้าเต่าไม่ได้ครับเพราะว่าน้าเต่าเขานั่งหลิวอย่างเดียวครับ
นั่งเทียนนั่งเทียน
ก็วันนี้ก็ต้อง ขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมกับน้าเต่านะกับทริปที่
คลิปที่
บ่อตกปลา
น้องกุ้งเทียนทะเล
ทริปที่
น้องกุ้งเทียนทะเลครับผม
อะไรน้องกุ้งน้องกุ้งคืออะไร
น้องกุ้งอ่ะ ไม่ได้เครียดพี่เตรียม
บ่ออะไรนะ
บ่อน้องกุ้งเทียนทะเล
มา ไม่ได้เครียดพี่เตรียมมา
นี่
เอาบ่อน้องกุ้งเทียนทะเล
เอา คุณผู้ชม
ไม่ได้เตรียมมา
ผมพยายามจะให้น้าเต่าเขาได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ ก็คือ มา
ทำไมเดี๋ยวเตรียมมา
นะครับสำหรับผมกับน้าเต่าวันนี้นะครับ มาที่
บ่อน้องกุ้งเทียนทะเลครับผม
บ่ออะไร
บ่อน้องกุ้งเทียนทะเลครับ
น้องบ่อน้องกุ้งก็ทำอะไร
ตกปลาครับ <laughs> บ่อตกปลาน้องกุ้งเทียนทะเลครับ
เออ โอเคนี่
<laughs>
ก็ที่บ่อตกปลาน้องกุ้งเทียนทะเลนะครับผมค่าคัน100 บาทนะครับ สามารถ ตกหลิว หรือจะตกสปิวหรือทิชชู่หรืออะไรก็ได้นะฮะแล้วก็สามารถตีปลากระพงได้ตีปลาช่อนได้นะครับ ก็แต่ว่าต้องใช้แค่1คันนะอย่างสมมติว่าเรามาตกหลิวแล้วก็มาตีปลากระพงด้วยเนี่ยเราก็ตกหลิวก่อนถ้าเราจะไปตีปลากระพงเราก็เอาคันหลิวเก็บ
ใช่
นะฮะเอาไม่ใช่ว่าเก็บใส่ห่อนะก็คือเอาขึ้นมาวางไว้ ที่ตลิ่งนะแล้วเราก็ไปเดินตีปลากระพงตีอะไรไปเลิกตีปลากระพงอยากจะตกหลิวต่อเราก็เอาคันตีปลากระพงเนี่ยมาวางไว้แล้วเราก็ตกหลิวต่ออย่างนี้นะฮะ
ครับผม
คือทำตามกฎกติกาของเขาเราจะได้มีบ่อตกปลาแล้วก็มีมิตรภาพในการตกปลากันไปนานๆนะครับผม
ครับผม ใช่พี่ ใช่ครับผม
ก็เราสองคนก็ต้องลาไปกันแต่เพียงนี้เนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวต้องเดินทางกลับอีกนะครับเพราะว่าที่นี่ก็จากที่เรามาก็ระยะทางประมาณ
ประมาณโอ้ไกลอยู่ครับประมาณ
60-70 โลเนาะ
ใช่ใช่
ได้อยู่เนาะครับผมไว้พบกัน EP หน้าดีกว่าครับผมสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครัับ
บ
จะรู้ว่าเอาผมอะ เลิกลากแล้วหนึ่งเลิกลากแล้วหนึ่ง
เลิกลักแล้วหนึ่ง หน้าตาไม่หล่อเกิดมาทรงโจ ดูเหมือนคนที่มีพิษภัย แต่ใจฉันรออยากให้